โอ้ยว่าไงเจอตัวเขาหรือเปล่า โอ้ มันก็ไม่น่าแปลกนะเมียเขาเพิ่งตายไปจะหายไปสักวันสองวันก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วอ่ะ นี่ถามหน่อย เมียเขาพวกแกเคยตายบ้างหรือเปล่าเนี่ยฮะก็แช่งมันอยู่ครับ
แล้วพวกสปอนเซอร์ว่าไงครับ
อ๋อ ไม่คิดว่าการ์ตูนนึงมันจะขายดีแบบนี้ พวกเขาอยากจะเซ็นสัญญาด้วย เฮ้ยยกเลิกยกเลิกไปบอกพวกเขาให้เลื่อนไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะไม่ก็รอให้เขากลับมาก่อนกันแล้วกันเซ็งเต็มทนแล้วเว้ย คิดมาแล้วผมร่วง
มันก็แย่นะสิครับหนังสือพิมพ์ลงเรื่องเซ็นสัญญาไปแล้วด้วยอ่ะ
มันช่วยไม่ได้นี่หว่าต่อให้เขากลับมาก็ไม่แน่ว่าเขาจะยอมไปเซ็นสัญญา
ผมจะไป
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห
มันเป็นงานของผมผมต้องไปแน่
โอ้โหโล่ง
ขอบคุณครับ
เอ๊ะ ฉันชื่อซูกิ หนังสือพิมพ์บอกว่าเรื่องนี้คุณเป็นคนเขียนจริงๆเหรอ
ใช่ครับมันเป็นเรื่องจริง
คุณแต่งงานหรือยังล่ะ
ผมไม่โชคดีอย่างนั้นหรอก
<laughs> ขอบคุณค่ะ
คนต่อไปครับ
เออ ฉันชอบเรื่องนี้มากเลยค่ะ
คุณชื่ออะไรครับ
คาเมน ฉันมีไอเดียที่จะเสนอไม่รู้ว่าคุณพูดไหม
พูดมาสิครับตามสบาย
ฉันคิดว่าถ้าทุกคนไม่ได้อยู่ด้วยกันมันจะซึ้งกว่านี้นะคะ
ชีวิตจริงมันก็น่าเศร้าพออยู่แล้วเลยอยากจบให้ดีหน่อยนะครับ
ถ้าเศร้าๆเนี่ยมันน้ำเน่าเกินไปนะครับ
เออ เหรอคะ
ถ่ายไปครับคนต่อไปเข้ามาครับ
อุ้ยแค่เสนอค่ะ
ไม่ได้กินอะไรมาทั้งวันจะกินอะไรหน่อยไหม นี่ยังเหลือตั้งเยอะเนอะเอาไว้ก่อนนะ
อะไร
อะไรคะ มีอะไรคะ
อะไร
ขอโทษนะ
อ้าวเฮ้ยไปไหนเ
ขอตัวเดี๋ยวนะครับ
เดี๋ยวค่ะ
ฮ้ย เฮ้ย
อ้าว
ฉันยังไม่ได้ลายเซ็น
ไปเฉยเลยเฮ้ย
ขอโทษ
เลย
ใครจะ
นะ
คุณ
เซ็นน่ะ
ของฉันน่ะ
ขอโทษนะ
ทำไมต้องมาขอโทษฉันด้วยล่ะ
วันนั้นผมไม่ได้ไป
ฉันก็เหมือนกัน
เข้าไปนั่งก่อนสิ
ไม่ล่ะ ฉันไม่อยากรบกวนคุณ ยินดีด้วยนะ
ตอนนี้คุณเป็นไงบ้าง
ฉันจะย้ายไปอยู่ที่อื่น ฉันมาเพื่อจะบอกลาคุณ
เราจะได้เจอกันอีกไหม?